สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับอยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย อ่าสูตรแยกแล้วก็ฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบสี่ เดือนเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ เด่นมาสามนอยเจาะเข้าสองฮานอย เป็นฮานอยเฉพาะกิจ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยปกติให้เก้านะฟันเก้า เออแต่ว่าไม่มีเก้าหกเลย เจาะไม่เข้านะครับนะ สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็ เข้ามาสามงวดติดแล้วครับผม เมื่อวานนี้ก็ให้เก้าเนาะเจาะเจาะเก้าหก อ่ะตรงๆเลยแต่ว่าเป็นตัวกัน อ่ะมาตามกันต่อนะครับผมมาตามงวดนี้กันต่อนะฝากกดไลค์กดติดตาม อ่าฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ อ่ะมาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นนั้นก็มาดูฮานอยสูตรเม็ดเดียวกันก่อนนะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเข้ามาสามงวดติด พิเศษ ปกติ วี ไอ พี วันนี้นะครับผมวันนี้ก็นี่แหละตัวเดิม เก้าตัวเดิมครับผม เก้าตัวเดิมนะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าสี่ สามฮานอยวันนี้ก็ขอให้มีเก้า เน้นก็จะมีเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับผม ฮานอยนะครับผมฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็จบลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยสูตรแยกนะครับผม ฮานอยสูตรแยกนอย อ่ะมาดู มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เอ่อเด่นนะครับผมเด่นวันนี้หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งก็จะมีหกสาม หกห้าครับผม หกสอง หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสอง หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด หกเก้าตัวเดิมแล้วก็หนึ่งเก้า ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสองแล้วก็ หกสาม หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสองหกสามนะครับผม โอเคนะครับฮานอย เฉพาะกิจนะครับจบไปแล้ว จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้ห้าครับผม ห้ากับเก้านะ ห้ากับเก้านะครับห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์เก้านะครับผมเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ ตัวกันนะครับผมห้าสอง เก้าสอง ห้าแปด เก้าสี่ ตัวฟันเลขเก้า ตัวเน้นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็ จบไปแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ ปกติวันนี้ก็ห้านะครับผม ห้ากับเก้านะ ห้ากับเก้านะครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ด ห้าสองห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าแปด อ่ะเก้าหกตัวเดิม เผื่อมาตัวเดิม ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้า ตัวเน้นเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดแล้วก็ห้า ห้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ฮานอยต่อไปนะครับผม ฮานอยต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี ฮานอยต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี ห้านะครับผม ห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ดนะครับก็จะมีห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดนะครับผมเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง อ่าตัวกันนะครับผมห้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะมีห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าครับผม เป็นเลขห้านะครับนะ ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปนี้ น้องทรายคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ